ปราสาทนาง 12
มา มาครับ มาวิ่งเดี่ยวสนุกมากมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกดกำลังมาที่ปราสาทตาพรหมค่ะ นี่
ตากลมหรืออะไร
ปราสาทตาพรหม
ตาพรมเหรอ
ทูมไรเดอร์ค่ะ
ปราสาทตาพรมค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนชุดแบบนี้คือ
เราจะเข้าไปด้านใน
ก็ใส่ชุดเหมือนกัน นี่พี่ตุ๊กตาใส่สีเขียวอ่ะตุ๊กตาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
นี่พี่ตุ๊กตาใส่สีเขียวแล้วก็พี่ไก่ก็ใส่สีขาว นี่ใส่ชุดเหมือนกัน เขาฮิตมากเลย เขาใส่ชุดแบบนี้กันอ่ะ ไปปราสาทตาพรหม
อันนี้สีเหลืองสดใส
น้องเกดสีเหลือง
สีขาว
สีเขียวแล้วก็สีขาว
ขาวดิ
สวยไหมคะคุณ สวยไหมคะ
แต่ของตุ๊กตามันจะเหมือนสาหลียังไงไม่รู้นะ
เอ๊ะเซยองแกจำได้ไหมว่าเรามาที่นี่กันกี่รอบละ
สองรอบ นี่รอบที่สาม
บ้า 4 รอบ
พี่เกดคนเดียว
รอบนี้รอบที่5
ไม่ใช่รอบที่สี่
ชาน่ามา5 รอบแต่มาด้วยกันอ่ะ4 รอบ เดินกันเข้ามาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอนี่ สะพานนี้เข้าไปก็ถึงปราสาทแล้วค่ะ
ใหญ่มากต้นไม้
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เจอต้นไม้ที่ใหญ่
เนี่ยดูดินักท่องเที่ยวชอบมาทิ้งน้ำ
มากแล้วก็ สวยมาก ต้นไม้ใหญ่มาก จะเป็นวันเวนะคะ เขาก็จะให้เดินเข้าทางหนึ่งเดินออกทางหนึ่งค่ะ จะได้เห็นทุกสิ่งอย่าง เพิ่งมาที่นี่หน้าฝนเป็นครั้งแรกค่ะ สวยจังอ่ะ สวยตรงเขียวๆนั่นแหละ
ต้นมอสที่เราเห็นนะคะ ที่เขียวครึ้มปกคลุมปราสาทเนี่ยค่ะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของปราสาทตาพรหมค่ะ มันทำให้ปราสาทแห่งนี้ดูสวยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเขียวแบบนี้เฉพาะหน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าแล้งก็ไม่มีเขียวๆอย่างนี้หรอกค่ะ
โน่นเดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายกับต้นไม้ต้นนั้นที่เราเห็นข้างหลังมันเนี่ย
เราไม่นั่งหรอกเรายืนเลยเนี่ย
มันจะสวยมากเลย
มุมเนี้ยใช้วิวเนี้ยเพราะว่าต้นมอสขึ้นหลังคาเนี้ยสวยมาก
ใช่ มันสวยเพราะมอสเนี่ย มอสสีเขียวอ่ะ
ใช่
อยากให้ในกล้องออกมาเห็นแบบสวยเท่าที่ตาเรามองเห็นเนี่ย มันสวยมากเลยอ่ะ
ของจริงนะ
ใช่ไหมคะสาว
ใช่ค่ะของจริงสวยมากประติมากรรมสวยมาก
ๆใช่สวยมากเลยค่ะ ว้าว
ปราสาทตาพรหมเป็นปราสาทหินค่ะ สร้างขึ้นราวปลายคริสตศตวรรษที่ 12 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 13 ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ เพื่อเป็นสถานศึกษาและศาสนสถานของศาสนาพุทธนิกายมหายานค่ะ อันนี้เกดอ่านมาจากวิกิพีเดียนะคะ นี่ เขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ ต้นไม้ที่เราเห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะเขาเรียกต้นสะปงยักษ์ค่ะ มีหลายต้นเลยค่ะที่ปราสาทตาพรหมแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเกดเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นอีกหลายต้นเลยค่ะ
ถ้าปราสาทนี้ยังไม่พังนี่คงจะ เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ ร่มรื่นขนาดนี้ จะมีคนอยู่ที่ปราสาทนี้ไหมนะ ตรงนี้คือเขามาอธิษฐานกันค่ะ
เห็นไหม เออจิตใจยัง เดี๋ยวเราเธอ ได้ละ เกตหายไปแล้ว
หรอ อีฉันเริ่มหมดแรงละ
เสร็จยัง
ปราสาทที่3เหรออากาศมันร้อนไงคะ
ไอ้นะ
ขอนั่งรอแล้วกันเนี่ย นั่งเป็นเจ๊งหมดทุนเลย มาที่เนี่ยค่ะเขาก็ต้องตามหาไดโนเสาร์กันทุกครั้งเกดมาเกดก็ตามหาไดโนเสาร์เนี่ยแหละมุกเดิม เดี๋ยวนะ ไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ โอ้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไง
ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง อันนี้ตัวอะไรอ่ะหมาเหรออันนี้ตัวอะไรวะ
น่าจะเป็นหนูเป็นหมู ไดโนเสาร์อยู่ตรงโน้น
เอาเหรอยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึง
โอ้มหาชนต่อแถวถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้คือที่นางเอกทูมไรเดอร์เขากระโดดลงมานะคะ เขากระโดดลงมาตรงนั้น
เขามีของดีให้ดูเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
เหรอนี่ถ่ายหนุ่มหล่อแก๊งนี้ได้ไหมเมื่อกี้จะถ่ายทีหนึ่งแล้วไม่ทัน นี่หล่อยกแก๊งอ่ะเขาดูอะไรกันนะ
แป๊บนึงถ่ายก่อนถ่ายที่หลัง
เขาดูอะไรกันนะ
มันถ่ายเลยมันดวงอาทิตย์อยู่ข้างบนไง
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้ถ่ายข้างล่างแต่เขาถ่ายข้างบนโน้น ต่อแถวถ่ายรูปอยู่
ตรงนี้คือที่ไหน
ที่เขาถ่ายหนังเรื่องทูมไรเดอร์ค่ะ
เบมิเลียมันอยู่ไกล
หล่อ
เดี๋ยวอีฉันก็ต่อแถวคนสวยไหมคะ
สวยมาก กิฟอะเบื่อยังกิฟ
อันตั้ง10,000นะ
โอ้
รอก่อน
โอ้ยสวยมากเลยโทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์ที่มันพับได้
30 คน บาย
ว้าวสวยมากถ่ายรูปแบบเป็นพานอนี่พานอสวยมาก มีที่หนึ่งที่เกดอยากจะไปคือเบงเมเลียค่ะวันนี้ค่ะเกดจะไปเบงเมเลียนี่ เขาบอกเร็วๆเข้าเราจะต้องรีบแล้ว ต้นนี้เหรอไปดูสิเดินข้ามไปดูสิรากมันอยู่ฝั่งโน้นนะ ที่เนี่ยค่ะปราสาทตาพรหมอ่ะ เกดก็มาหลาย EP แล้วนะถ้าอยากดูแบบทั่วๆเยอะๆอ่ะก็ไปดู EP อื่นๆของเกดได้นะคะ นี่คือแบบ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้ใหญ่ก็คือทุกคนที่มาก็คือมาดูต้นไม้ใหญ่แล้วปราสาทที่มันสวยก็เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่นี้แหละค่ะ
สีทองด้วยนะ มันเป็นสีทองด้วย
เราก็เดินครบแล้วเราต้องรีบแล้วมั้งเราจะไปเบงเมเลีย
เสร็จแล้ว แล้วไปเป็นมิเลียก่อน
นี่ไงเดี๋ยวนะ
เราดูตรงนี้
ฉัน
สวัสดีค่ะ
ยังจะต้องไปชี้ไดโนเสาร์อยู่อุ้ยแก
อ้าวอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
ไหน
นู่นตรงโน้น
นอนเหรอ
ใช่
นี่คือมา10 รอบก็ต้องมาดูไดโนเสาร์10 รอบเนี่ย ไม่ถึงหรอกมา5 รอบ
นี่ไง
Çantamda. Bekle sen annenin yanına bir git.
ห้าต้นหก
นี่นั่นน่ะ
ไหน
สองอันเนาะสี่อันนั่นน่ะ
นี่ ที่นี่อะค่ะเขามี
เขาบอกว่าสร้างจริงมีจริง
อ๋อนี่ไง
อย่างนั้นสมัยก่อนยังมีจริง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์อยู่ด้วย
ไดโนเสาร์ก็คือไดโนเสาร์อะค่ะ
แล้วล่างสุดคืออะไร
ล่างสุดเหรอคะ
ลิงล่างสุดยักษ์
เป็นสิงโต ใช่ไหม
สิงโต
สิงโต
ข้างบนลิง
โอ้ยสิงโตตัวนี้น่ารักมากต้องรีบแล้วค่ะเมื่อกี้ฝนปอยเกดก็อยากให้ฝนตกนะเพราะว่ายังไม่เคยมาเที่ยวที่นครวัดหรือนครไหนๆตอนฝนตกเลยอะค่ะที่นี่ถ้าฝนตกคงจะสวยเนาะ สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
คลิปหน้าค่ะเบงเมเลียค่ะ